ทุกคนคะมาตัดกางเกงให้ลูกๆหลานๆใส่กันค่ะ ตัวนี้ตาลก็จะตัดให้ลูกชายตาลใส่เนาะ ตัวนี้ตาลก็จะใส่ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า ตาลก็จะใส่กางเกงของเพิ่นนั่นล่ะค่ะมาเป็นแบบ ตาลก็จะกลับผ้าด้านพลิกมาทับลงบนผ้า เฮ็ดชายผ้าให้ท่อกัน จากนั้นก็ลงมือตัดตามแบบเลยค่ะ แล้วก็เผื่อไว้เฮ็ดใส่ยางยืดพร้อม ตรงเป้าด้านหน้าตาลสิตัดออกอย่างละเซน พอเสร็จแล้วเฮาก็ไปทำการเย็บเลยค่ะ ตัดแบบนี้เฮาก็จะเย็บบ่หลายหม่องเนาะค่ะ เย็บเป้าหน้าแล้วก็เย็บเป้าหลัง จากนั้นก็นำไปโพง พอโพงเป้าหน้าแล้วโพงเป้าหลังแล้ว ตาลก็จะโพงเส้นเป้าพร้อมเลยค่ะ แล้วมาเย็บเส้นเป้าทีหลังเนาะ พอเย็บเส้นเป้าแล้วแล้ว เฮาก็มาเย็บปลายขาทั้งสองด้าน แล้วก็เย็บหัวกางเกงเว้นช่องไว้ใส่ยางยืดพร้อม ส่วนยางยืดนี่ตาลจะมาสอดใส่ทีหลัง ความยาวของยางยืดก็เอาส่ำตัวเก่าเลย พอสอดยางยืดเสร็จแล้ว เฮาก็มาเย็บปิดช่อง แค่นี้เฮาก็แล้วละค่ะ เฮาก็จะได้กางเกงแบบที่เฮาต้องการ แล้วก็ใส่สบายพร้อม